สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะกับหมอฝนค่ะ
น้องสีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันพฤหัสนะที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะท่านผู้ชมนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะท่านผู้ชมนะที่โอ้ยก่อนจะสิ้นสุดสัปดาห์กันไปแต่เรื่องอะไร
อืม
<coughs> เรื่องอะไรที่พูดไปเนี่ยทำไมมันออกตามที่พูดเลยท่านผู้ชม
ค่ะ <coughs>
หลายท่านบอกว่าเรื่องอะไรอะคุณหมอ
อืม
ก็ตั้งแต่ อะไรนะ เอ่อสสไทยรักไทยไปร่วมขึ้นไปร่วมเอ่อเวทีปราศัยที่อบจ.อุดรธานี
อืม
ฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะ อะไรเนี่ยอะไรตอนนั้นยังพูดอยู่เลยว่าไม่ใช่ว่า เห็นสส ไทยรักไทยไปโผล่ขึ้นบนเวทีนะคะ
ค่ะ
เออแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยท่านผู้ชมนะ คือจริงๆแล้วใจเขาอะ ใจเขามันคง มันไปตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ แต่ตัวมันยังไปไม่ได้ไง
เออ เออตัวยังไปไม่ได้ก็รอว่าเมื่อไหร่จะขับออก นะปัญหาคือก็ไม่ขับออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมคนอยากจะไปแล้ว
เออ ซึ่งของคนเก่าที่โดนขับออกไปแล้วนั้นหมอยังตามเรื่องไม่ได้เลยนะว่าตกตกลงว่าตอนนี้สังกัดพรรคอะไร
อืม
คุณอะไรสุสุภาพรนะ
ค่ะ
สสยโสธร นะ แต่ก็คงไม่แคล้วหรอกก็คงไปอยู่เนี่ยนะ คงไปอยู่เพื่อไทยมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาเขายกมือให้เพื่อไทยนี่
ค่ะ
นะยกโหวตให้เพื่อไทยเขาจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะท่านผู้ชม
อืม
นะ ในขณะเดียวกัน พอควันหลงจากการหาเสียงปราศัยบนเวทีอบจ.อุดรธานีซึ่งจะมีการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่นี้ ควันหลงยังตามมาไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเขาบอกว่า ปลาหมอตายเพราะปาก
อืม
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะ พูดบางครั้ง ก็เข้าใจแหละว่าเราอยู่บนเวทีปราศัยบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
เขาเรียกสถานการณ์มันพาไป
เอาฝั่งไหนดีล่ะรู้สึกจะมีมูลทั้งสองฝั่ง
ก็มูลฝั่งคุณทักษิณเราพูดไปหมดแล้วไงสิมา
เหลือมูลอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่เหลือมูลเหลือขี้
Inner Sky
นะเหลือมูลเหลือขี้
ค่ะ
ของอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็คือที่ไหนรู้ไหม
อืม
ฝั่งคุณชัยธวัฒน์
ค่ะ
ตอนนี้เขาออกมาฟ้องร้องกันแล้วนะคะ
ฝั่งพ่อหมีอะเหรอ
ใช่เขาออกมาฟ้องคุณชัยธวัฒน์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
จะบอกว่าพ่อหมีโดนฟ้อง
เพราะมีรถฟ้องก็บอกแล้วไงส่วนใหญ่ปลาหมอตายเพราะปาก
ค่ะ ค่ะโดนจนได้พ่อหมีเป็นนักกฎหมายไม่ใช่เหรอ
พ่อหมีจบวิศวะ
จบวิศวะเหรอ
อ๋อเอาพ่อหมีเป็นเพื่อนเอ่อ daddy
ค่ะเดดดี้พิดา
ไม่ใช่ daddy พิธาดิต้องบอกศาสดาสินะ
อ๋อศาสดาใช่ไหมอ่าพ่อส้มนะ
อ่า อ่าพ่อส้ม
พ่อคนแรกนะฮะ
อ่าฟ้ารักพ่ออะไรเนี่ย
อ่าฟ้ารักพ่อ
อืม อ่า ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ คุณสลาวุธ และคุณวิเชียร นะออกมาฟ้องร้องแล้ว
อืม
ฟ้องร้องพ่อหมีแล้ว นะเรื่องการที่ขึ้นปราศัยและมีการกล่าวหา นะว่า คุณสร้างข่าวที่มันบิดเบือน อืม แล้วก็หาเสียงโดยการกดคนอื่น ส่งผลทำให้รู้ไหมส่งผลทำให้อาจจะเกิดใบแดงได้กับเบอร์หนึ่งนะรู้ไหม
อืม ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม ฟังเสร็จแล้วโอ้ตกลงการเลือกตั้งอบจครั้งนี้นี่มันดุเดือดจริงๆทั้งที่อบจที่อื่นที่ถ้าอยู่กันอย่างเงียบๆนะ
อืม ค่ะ
จบไปแล้ว
อืม
<laughs> ล่าสุดเห็นออกชัยภูมิ
ค่ะ
ภูมิใจไทยชนะไป
ค่ะ
เออ แล้วแล้วเนี่ยท่านผู้ชมบอกถ้ามาเงียบๆนะ จบไปแล้วป่านนี้
ไม่ต้องช่วย
อ่า <laughs> แต่ตอนนี้คือโอ้โห
อืม
ขัดเคี่ยวขับเคี่ยวกันมาแบบอือท่านผู้ชม สนุกสนานนะสนุกสนาน ฟ้องร้องกันแล้วนะฟ้องร้องจากทั้งทางคุณสราวุธเองเรื่องการที่คุณ ชัยชัยธวัฒน์นะไปบอกว่ามีส่วนเอี่ยวกับตู้ห่าว
ค่ะ อ่า
อ่า แล้วก็ฟ้องร้องจากอดีตนายกอบจ อ่าคุณวิเชียรขาวขำ
ค่ะ
นะ
โดนแน่ๆแหละพันห้าร้อยล้านที่เราบอกว่าเออมันก็น่าสงสัยดังนั้นก็ต้องออกมาตอบ
ชี้แจง
ชี้แจงแล้วไม่พอฟ้องร้องเลย
ซึ่งเขาก็ออกมาชี้แจงแล้ว
ใช่
ชี้แจงไม่พอฟ้องร้องด้วย
ก็ดีทำให้มันเป็น
มาหาว่าผมทำให้ติดลบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
เออดีแล้วมันทำให้เป็นเคสตัวอย่างแล้วมันแสดงให้เห็นว่าขอโทษนะคะพรรคส้มนี่ก็โง่อยู่นะ
เสียหาย อืม
นะพรรคส้มนี่โง่อยู่นะเรื่องเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆน่ะถ้าคุณไม่โง่คุณก็นิสัยไม่ดีเพราะว่าพูดเอามาเพื่อที่จะโจมตีคนอื่น
เออ หนึ่ง คือคุณดูตัวเลขไม่เป็น
ค่ะ
อ่า แล้วสองคือคุณไม่มีความวิเคราะห์
อืม
ไม่มีหัวในการวิเคราะห์ ดูไม่เป็นไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอดูไม่เป็นแล้วจับเอานู่นมาผสมนี่แล้วเอามาโพสต์ประจานคนอื่น
อืม
เสียหายสร้างความเสียหาย
ค่ะ แล้วเราจะเอา
แต่เขาเก่งเรื่องอะไรไหม สร้าง fake news
fake news แล้วเราจะเอาคนแบบนี้มาดูแลการคลังของประเทศไทย คนของพรรคเนี้ยสีเนี้ย โหหมดอนาคต
อืม
ล่มจม
ท่านผู้ชม นี่ไงถึงบอกว่า โอ้โห นี่ไง มันกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกแล้ว นะ ยี่สิบสี่ นี้ดุเดือดมาก เพราะถึงจะเลือกตั้งกันเสร็จ
อืม
ก็ไม่จบ
ค่ะ
ก็ไม่จบ เพราะถ้าเกิดสมมุติพอเขาไปร้องเสร็จปุ๊บ เกิดโดนตัดสิทธิ์ขึ้นมา อ้าว จะต้องจบยังไงเลือกตั้งใหม่
อืม
ถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุติ คุณสราวุธได้ไป จะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นหรือไม่
อืม
อ่า อย่างเช่น ฟ้องปปช อ่า เรื่องการถือหงถือหุ้น ซึ่งมีจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่ามี แต่ว่าเขาแจ้งแล้ว อ่า เขาแจ้งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพียงแต่ว่าโอเคอาจจะเป็นการยื่นทีหลัง แต่ก็เป็นยื่นทีหลังก่อนจะเลือกตั้ง เออ กับอีกอันหนึ่ง กล่าวหาเขา บิดเบือนข้อมูล อ่า ถ้าเกิดเบอร์สองไอ้เบอร์หนึ่งได้ไป คุณก็อาจจะโดนใบแดง มันจะจบยังไง มันจะจบยังไงท่านผู้ชม โอ้โห น่าเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนนี้เขาออกมานะ ให้สัมภาษณ์นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก็รับฟังในช่วงเบรกที่สอง
อืม
นะ ไม่ว่าจะทั้งคุณสราวุธเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณวิเชียรขาวคำเอ่ยนะ ก็ออกมาสัมภาษณ์ เขาบอกว่าเขาจะต้องชี้แจงแถลงไข
อืม
มาดีแคลร์ตัวเอง ว่าไม่ใช่อย่างที่คุณกล่าวหา
อืม
ไม่ใช่อย่างที่ชาวเน็ตออกมาต่อว่า เพราะชาวเน็ตเนี่ยไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร รับแต่ฝั่งที่ตนเองชื่นชอบ
ใช่
แล้วก็โจมตีคนอื่น
<clears throat> อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริง
ค่ะ ขนาดเราเรายังต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่าจริงหรือไม่ก็ต้องรอคำตอบนะ
อ่า
สุดท้ายก็คือเป็นไงคำตอบฟ้องกลับเลย
อืม ฟ้องกลับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฟ้องกลับ ไม่รอด ไม่รอดนะคะ เดี๋ยวก็มาฟังกันในช่วงเบรกหน้านะท่านผู้ชมนะ น่าสนุกจริงๆ แต่ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบสี่
อืม
มันต้องผ่าน ยี่สิบสอง ไปก่อนนะ
ค่ะ
อืม ยี่สิบสอง นี้ท่านผู้ชม ก็คือวันพรุ่งนี้ ที่ต้องเอามาพูดก่อนเพราะอะไร
ทำไมฮะ
เพราะวันพรุ่งนี้หมอไม่ได้ขึ้น
พรุ่งนี้ก็มี อ๋อ แต่พรุ่งนี้เขามีศาลก็ไม่มีอะไรอยู่ดีอะไม่ทัน ไม่มีอะไรจะพูดอยู่ดีอะไม่ทัน
<laughs> เราลุ้นนะ เราลุ้น
และในรายการอาจารย์สุธาบอกเลยนะ พูดไม่ได้ วันเดียวกันเลยวินิจฉัยพูดไม่ได้ไม่ต้องพูดเลย
เออ เราลุ้น
ไปเรื่องอื่นละก่อนเลยนะฮะ
ลุ้นน่ะท่านผู้ชมว่าตกลงแล้วเนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญท่านจะรับเรื่องของทางคุณทักษิณเรื่องล้มล้าง การปกครองหรือไม่ซึ่งแน่นอนฝั่งที่เชียร์
อืม ค่ะ
ก็บอกว่าโอ้ย พ่อเอ้ยนะก็ขยันร้อง ดูยังไงว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง
อืม
เออ คุณออกมาเรียกร้องเอ่อสิทธิให้กับทางพรรคที่คุณเชียร์ล่ะ
อืม
พรรคไหนท่านก็รู้อยู่แล้วเออ สรุปแล้วเนี่ยตกลงมาล้มล้างการปกครองยังไงอ่า นะและไม่พอ นะเขาพยายามโยงหนึ่งหนึ่งสองมากับคุณทักษิณด้วย
ค่ะ
เพราะคุณทักษิณเนี่ยก็ยังโดนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอยู่นะเออนะโดนเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นศาลกันอีกรอบนะ
<coughs>
และยังไม่พอ วันพรุ่งนี้มั้ง หมอวรงค์ถือโอกาสเลย
ค่ะ <coughs> เลิกงามยามดีเขาแหละ
ถือโอกาส เลิกงามยามดีตอนสิบโมง
อืม
เรียกร้องคนคลั่งชาติ
รวมพลกันซะหน่อย
รวมพลกันที่ไหนนะสะพานชมัยมรุเช
<coughs>
ษฐ์
ค่ะ
อยากจะรู้จริงๆจะมากันสักกี่คน
อืม
สิบโมงท่านผู้ชม
โชว์ให้ดูหน่อยสิ
อยากรู้จริง
เออ โชว์ฝีมือให้ดูหน่อย
โชว์ฝีมือให้ดูหน่อยเขาบอกเขาล่าชื่อมาได้หนึ่งแสนคน
อืม
หนึ่งแสนคน
อย่ามาแต่ชื่อแล้วกัน
เออ อยากจะเห็นจริงๆจะมากันสักกี่คน ท่านผู้ชมนะ ร้อยถึงร้อยถึงไหม ร้อยถึงไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ หนึ่งร้อยคนเนี่ยจะถึงไหม อย่าหาว่าเราดูถูกดูแคลน นะแต่ ก็ดูถูกจริงๆอ่ะ <laughs> เออนะก็เอามามาดูกันนะผู้ชมว่า
มาได้สักห้าหมื่นก็เก่งแล้ว
ท่าน
บอกเลย ครึ่งหนึ่งเองนะ
ร้อยหนึ่งถึงไหมหมอพูดถึงเนี่ยร้อยหนึ่งถึงหรือเปล่า
เออ ร้อยหนึ่งอาจจะมีมาถึง ยังไงมันก็ต้องมีเงินจ้าง
เออ
แค่ร้อยกว่าคน
เออ
หรือเปล่าไม่รู้
นะคะหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมนะหูนี่น่าลุ้นมากอ่ะแต่เอาเป็นว่าอันนี้คือทุกอย่างที่พูดเบรกสองหมดเลยนะท่านผู้ชมดังนั้นท่านที่ติดตาม นะเกี่ยวกับการบ้านการเมืองของเรานั้นท่านผู้ชม ต้องติดตามในช่วงหน้ากันต่อไปแต่ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าสนใจ
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชม เขาบอกว่า เราได้สินค้าแล้วสิมา สินค้าอะไรที่จะใช้ในการที่จะสู้กับทางจีน
อืม
จีนนำสินค้าเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหม
อืม
ขายในราคาถูกตัดราคาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนที่ค้าขายกันอยู่ในประเทศ มันส่งผลทำให้คนขายของในประเทศไทยกลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมในประเทศไทยไม่สามารถผลิตสินค้าออกมาได้เพราะราคามันแพงกว่า
อืม
เราก็เลยต้องหาวิธีการจะทำยังไงจะสู้กับจีนให้ได้สู้ตลาดจีนให้ได้เราจะทำยังไงท่านผู้ชม เขาบอกว่าสินค้าชนิดนี้ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ซิมาชื่นชอบแต่ ซิมาอาจจะไม่กิน
อะไรอะคะ
อ้าวไส้เดือนนะ
อ๋อ
โหท่านผู้ชม เอาไป เขาเรียกว่าอะไรคานงบดุลเหรอ
ทำไม
<laughs> ท่านผู้ชมซอฟต์พาวเวอร์ไทยค่ะ
อืม
นะเอาไส้เดือนตากแห้งท่านผู้ชมราคาดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
เออเอาไปขายจีนท่านผู้ชมเป็นตลาดส่งออกที่เรียกว่าโอ้ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆเออมาดูกันนะท่านผู้ชมว่ามันสามารถทำเงินให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม บางคนก็บอกอาชีพสุดแปลกนะคะ แต่พอออกข่าวไปแล้วเนี่ยอีกไม่เกินปีนะจะไม่แปลกเลยนะคะ ก็เรียกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นอาชีพของคนนครพนมนะคะ อยู่ที่ตำบลนาว่าอำเภอนาว่าค่ะ เขาบอกช่วงนี้นะคะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แล้วก็มีการเก็บเอาไส้เดือนเนี่ยนะคะคุณผู้ชม แปรรูปตากแห้งเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากประเทศไทยส่งไปที่ประเทศจีน ขายกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท เอาไปทำยาชูกำลัง สร้างรายได้เดือนละนับหมื่นค่ะ แล้วก็พบข้อมูลส่งออกปีละนับ หนึ่งร้อย ตัน ทึ่งมากๆอาชีพนี้มีตามฤดูกาลตลอดปีนะคะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไส้เดือนตุ๊กแกปริงตากแห้ง เงินสะพัดเนี่ยปีละกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ติดป่า ขออภัยค่ะ ป่าติดลุ่มน้ำ เขาบอกว่าหลังจากน้ำลดในช่วงปลายฝนต้นหนาว บวกกับสภาพอากาศเริ่มเย็นลง ถือว่าเป็นช่วงโอกาสทองของชาวบ้านตาล ก็เรียกกันในชื่อว่าหมู่บ้านอาชีพปริศนาตามฤดูกาลนะคะ สำหรับในช่วงนี้จะเป็นการสร้างรายได้จากอาชีพเก็บไส้เดือน แล้วก็เอามาแปรรูปตากแห้งขายค่ะ สร้างรายได้ เนื่องจากธรรมชาติเนี่ยหลังจากน้ำลด ไส้เดือนจะมีการอพยพเคลื่อนย้ายไปอาศัยในพื้นที่ชุ่มชื้น โดยอาศัยในช่วงหมอกลงยามเช้า และช่วงกลางคืนเพื่อหาที่อยู่ใหม่ ทำให้ชาวบ้านอาชีพแปลก เดินป่าเก็บไส้เดือนในช่วงเช้า และบางกลุ่มก็ใช้ไฟส่องหาเก็บในเวลากลางคืน จากการสอบถามจากการสอบถามชาวบ้านนะคะก็ระบุว่าหลังจากเก็บไส้เดือนดินก็จะมีทั้งไส้เดือนที่ชาวบ้านเรียกว่าไส้เดือนแดงกับไส้เดือนดำแล้วก็สภาพพื้นเนี่ยเขาบอกว่าที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสภาพดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ใกล้กับแหล่งน้ำจะเป็นไส้เดือนดำตัวใหญ่ช่วงอากาศเย็นจะเก็บได้วันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม นำไปขายตัวสดราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาท ในส่วนของกิโลกรัมละนะฮะแล้วก็แล้วแต่ขนาดด้วยพ่อค้ารับซื้อแต่บางกลุ่มก็ทำหน้าที่รับซื้อแล้วก็ไปแปรรูปนำไปตากแห้งถ้าตากแห้งเนี่ยขายในราคากิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหกร้อย จากข้อมูลก็พบว่าสร้างรายได้ปีละไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนชาวบ้านบางรายนะคะก็มีรายได้นับ หนึ่งพัน บาทต่อวัน บางรายมีรายได้ตกเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทค่ะ สำหรับขั้นตอนการแปรรูปหลังจากชาวบ้านเก็บตัวสดมาขายก็จะทำความสะอาดด้วยน้ำเพื่อนำไปแปรรูปชำแหละ มีการชำแหละผ่าท้องด้วยนะคะเอาดินออกแล้วก็เดิมเนี่ยจะใช้วิธีภูมิปัญญาชาวบ้านใช้เหล็กแหลมเสียบชำแหละด้วยความชำนาญปัจจุบันก็มีพ่อค้าค่ะฉลาดนะทำเครื่องชำแหละผ่าไส้เดือนขายเครื่องละประมาณ สองหมื่น บาทก็เกิดความสะดวกสบายแม้จะสามารถหย่อนลงไปชำแหละได้ครั้งละตัวแต่ก็สามารถแปรรูปได้เร็วขึ้นกว่าวิธีแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมนะฮะ ปัจจุบันก็สามารถที่จะชำแหละแปรรูปได้ถึงวันละ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมหลังจากแปรรูปก็จะทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งรวมถึงแช่เปลือกไม้สมุนไพรหรือว่าสารส้มเพื่อที่จะล้างเมือกและก็ล้างตัวไส้เดือนจนสะอาดก่อนนำไปแผ่บนตะแกรงตากมีทั้งตากแห้ง หนึ่งถึงสอง วันบางรายก็ทำตู้อบด้วยการก่อไฟลมควันอันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะฮะก่อนที่จะนำไปชั่งน้ำหนักขายกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อแล้วก็ส่งออกไปขายที่ประเทศจีนถือว่าเป็นอาชีพสุดแปลกแต่ว่าสร้างรายได้มายาวนานกว่า สามสิบ ปีแล้วปัจจุบันก็มีการรับซื้อจากต่างจังหวัดทั่วประเทศเข้ามาแปรรูปอีกด้วยเพราะในพื้นที่เนี่ยไส้เดือนหายากนะฮะนอกจากนี้ค่ะพื้นที่ตำบลนาว่าของจังหวัดนครพนมก็ยังเป็นหมู่บ้านปริศนาที่สร้างรายได้จากอาชีพแปลกแต่จะมีการหมุนเวียนไปตามฤดูกาลนะฮะฤดูหนาวแบบนี้ก็จะเก็บไส้เดือนมาแปรรูปขายค่ะ ฤดูร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นตุ๊กแกแปรรูปนะฮะแล้วก็ในช่วงฤดูฝนจะจับปลิงมาแปรรูปขายสร้างรายได้หมุนเวียนปีละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านบาทสร้างงานสร้างรายได้แบบครบวงจรไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นเลยนะฮะก็เป็นรายได้หลักนอกจากการทำการเกษตรค่ะ
ท่านผู้ชม นี่ไงเราได้สินค้าที่จะส่งออกแล้วนี่เขาส่งออกจีนนะ
อืม
ราคาดีเลยนะ
อืม
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะจีมา
ไม่ต้องถามนะว่าเอาไปทำอะไรเพราะว่าถ้าอบสมุนไพรขนาดนี้เนี่ย
กินหรือเปล่า
มันชัวร์อยู่แล้ว เครื่องดื่มชูกำลัง
เออคนจีนก็ชอบกินอะไรที่มันเป็นแบบอันนี้นะท่านผู้ชมนะตั้งแต่อะไรมีอุ้งตีนหมีมีอะไรอ่ะ
เออ ค้างคาวสด
เอออะไรเนี่ยแหละประมาณเนี้ยท่านผู้ชมหัวใจลิงสมองลิงอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม
กินชี
<coughs> นะ
กินชี
เออเออเออแต่ก็เอาถ้ามันเป็นของที่ขายได้
อืม
นะ ทำเป็นอุตสาหกรรมไหม
ก็นี่ไง
ไม่อันนี้คือเขาไปเก็บตามธรรมชาติ
ใช่ อุตสาหกรรมขนาดเล็กไง
เออแต่ถ้าสมมุติว่า
เลี้ยงเอา
เลี้ยงเอาอ่า
มันมีบางที่อะเขาเคยมีข่าวว่าเลี้ยงไส้เดือนขายไง
อันนั้นเขาเลี้ยงไส้เดือนเป็นไส้เดือนขนาดเล็กทำมูล
อืม
มูลไส้เดือนท่านผู้ชมแต่นี่มันไส้เดือนมันดูขนาดสิ ดูขนาดสิ เอาภาพขึ้นมาสิเจ้าหน้าที่นะ
ไส้เดือนยักษ์อะ
เออส่งไปแล้วนะเออเขาบอกออกมาบอกว่าเนี่ยเขาเอาไปผ่าถึงขนาดผ่าได้นี่ต้องขนาดใหญ่นะ
อืม
เออ
ผ่าเอาดินออกนะ
ใช่ผ่าดินออกต้องขนาดใหญ่นะแล้วโหไซส์มันไม่น้อยนะประมาณเกือบฝ่ามือความยาวเลยนะ
อืม
เออท่านผู้ชมแล้วมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าโอ้ มันก็ได้ราคานะ
อืม
เนี่ยไซส์เนี้ยท่านผู้ชมไซส์เนี้ย โอ้ไซส์ big jumbo เนี่ย
อืม
<laughs> นะเขาบอกสู้สิสู้ เออ รวบรวมก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าจังหวัดอื่นไม่สนใจ จังหวัดนครพนมทั้งจังหวัดเลยก็ได้อะ เป็นแหล่งส่งออก
อืม
นี่ไส้เดือนตุ๊กแกละปิงอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เลี้ยงกันเข้าไปสิให้มันเป็นอุตสาหกรรมท่านผู้ชมหาเงินเข้าประเทศหาเงินเข้าบ้านนะท่านผู้ชมนะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่สามารถจะช่วยเหลือเราได้
อ่า
เออนะท่านผู้ชมเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ามาดูกันศึกสงครามอบจ.อุดรธานีไม่จบไม่สิ้นยาวไปยาวไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ